รอยย่นรอยยับอะไรเงี้ยมันก็ไม่โผล่มาให้เห็นเซรั่มหรือครีมกระปุกไหนอ่ะก็ไม่เห็นผลทันตาได้เท่านี้เลยจริงๆคือแบบมัน Amazing มากก่อนหน้านี้ก้อยเป็นรอยยับที่หน้าผากตรงเนี้ยจะเป็นเส้นริ้วๆที่แบบเห็นชัดมากวันนี้คือแทบจะไม่เห็นแล้วค่ะแล้วตีนกาคืออะไรเอ่ยตอนนี้คือไม่รู้จักแล้วนะคะเพราะว่าเดอะคลินิกเขาเสกให้เอางี้นะใครที่ไม่อยากมีรอยยับมีรอยตีนกาถาวรนะให้มาทำโปรแกรมเดียวกับก้อยเลย
โปรแกรมเดอร์โมลิฟ
นี่คือแบบทำครั้งแรกประทับใจมากแบบไม่เคย happy อะไรแบบนี้มาก่อนเลยผลลัพธ์มันแบบจึ้งเกินนี่แหละที่เขาเรียกว่าผิวอ่อนเยาว์ของจริงเอาจริงวันนั้นที่ไปอ่ะคือคุณหมอคิวแน่นมากคือแบบมีคนมาต่อคิวรอ up สวยกันเพียบครั้งนี้ก็คือนัดคุณหมอมาแล้วไงก็เลยเดินเชิดไปเลยนะจ๊ะก็ไปโปะยาชากันก่อนหนึ่งแมชเพราะว่าเนี่ยคือทำครั้งแรกไงก็แบบมีแอบหวั่นๆนิดนึงระหว่างรอเวลายาชาออกฤทธิ์ก็เลยแอบไปเลเซอร์ขนน้องสาวรอไปพลางๆจ้าแต่เอาจริงคือคุณหมอเขาแบบมือโปรมากไม่รู้สึกเจ็บเลยเราชอบที่นี่เพราะว่าคุณหมอเป็นคนลงมือเลเซอร์เองเลยนะแล้วทำเร็วมากคือทำแบบแป๊บๆเสร็จอะคือเราอะยังไม่ทันรู้สึกเจ็บเลยเดียวคือแบบเสร็จแล้วเหรอคุณหมอเฮ้ยเร็วมากเสร็จแล้วก็ถึงคิวพระเอกของเรา
โปรแกรมเดอร์โมลิฟ
คุณหมอเขาก็จะให้เราแบบแสดงสีหน้าแบบจัดเต็มเลยนะคือหาจุดที่แบบมันมีรอยยับอะแล้วคุณหมอเขาก็จะ mark จุดนั้นไว้จากนั้นก็ลุยค่ะเอาจริงๆตอนแรกอะก็กลัวนะคือคิดความเจ็บไว้สักแบบประมาณสองร้อยห้าสิบเต็มหนึ่งร้อยอะไรอย่างเงี้ยเอาจริงคือทำแล้วมันรู้สึกเจ็บแค่แบบยี่สิบเต็มร้อยเท่านั้นเองคือมันแบบชิลมากรู้งี้คือแบบทำตั้งนานแล้วปะและอีกอย่างนะคือใช้เวลาแป๊บเดียวอะคุณหมอทำเร็วมากแล้วก็ทำละเอียดมากๆเลยคือเหมือนแบบจุดไหนที่มันมีรอยยับอะเขาไม่ปล่อยผ่านเลยอะขอเก็บงานตรงนั้นตรงนี้หน่อยใดๆก็คือประทับใจมากไม่รู้สึกเจ็บเลยคุณหมอมือเบามากตอนนี้คือผ่านไปแบบประมาณอาทิตย์กว่าๆแล้วดูดิหน้าผากฉันแบบเต่งตึงมันไม่ยับเลยเนี่ย จะแสดงสีหน้าเยอะแค่ไหนอะรอยย่นรอยยับอะไรเงี้ยมันก็ไม่โผล่มาให้เห็นตีนกงตีนกานี่มันก็แบบไม่มีแล้วจ้าดูดินี่ยิ้มยิ้มยิ้มคือพยายามยิ้มแรงแค่ไหนอะมันก็ไม่มีรอยตีนกาโผล่มาแล้วอะคือมันเหมือนเราได้ refresh หน้าใหม่อะแล้วคนทักเยอะมากนะว่าหน้าดูเด็กลงแล้วหน้าเนี้ยคือทำครั้งเดียวอะอยู่ได้ถึงหกเดือนเลยนะแต่จริงๆถ้ามันเลิศขนาดนี้นะลุงนี้ฉันทำนานแล้วคุ้มคุ้มค่าคุ้มที่สุด